สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว วันนี้วันอังคารค่ะ วันนี้บีพาไอตัวนี้มาเดิน <laughs> แม่ย่าปวดฟันบีก็เลยมาหา ซื้อยามาให้ ก็เลยหน้าบวมค่ะแม่ย่าหน้าบวมหมดเลย <laughs> บีก็เลยอาสาที่จะพาหมาไปเดิน เพราะว่าวันนี้กว่าพี่สาวสามีจะเลิกก็เย็น ดูค่ะตัวนู้น อันนี้เนี่ยดอกอันนี้หอมมากเลยหอมหอม อ้าว อันนี้ <laughs> ไม่หอมซะงั้น เหม็น มันจะมีรุ่นหอมกับรุ่นเหม็นค่ะ แต่อันนี้เหม็น <laughs> เขาเป็นผู้หญิง Pyytää, Pepi pyytää. Hyvä. Tuu siellä tänne. Hyvä. Kova sana. Hyvä. Noin. Otako lisää? Otako lisää? Otako Pepi lisää? Pyytää. Hyvä. Noin. Mitä Pepi? Mennään. มาปิกนิกด้วย ได้ก็เลย เรายังอยู่ที่เดิม 5 นาทีได้ นางหาอะไรก็ไม่รู้ ฉี่ซะงั้น อันนี้คือศิลปะอะไรสักอย่างไม่รู้นะคะ อย่าถามนะคะว่ามันคืออะไรบีก็ไม่รู้เหมือนกัน Terve! สวัสดีครับ ปิ๊ปี1 ชั่วโมงเต็ม เรากลับมาแล้ว ปิ๊ปี ไม่มีท่าทีว่าจะเหนื่อย แต่บีนี่สุดๆ Terve Terve Sano heippa Pepi. Heippa Sano heippa Heippa hei, heippa hei. Pepi Pepi. Se oli niin pitkä se toi viikset.
Niin. No on sillä.
No.
Huomasit sen, kun se näkyy nämä
Viikset, joo.
Hyvin nämä hampaat sitten. Ja sitten siellä, jos ei se kieli ole siinä, kato, kun siellä on ne hampaat pois.
Se Ai ei ole
Ei ole, kato, ne on ne, mitkä otettiin, jos oli sitä, mitä se nyt on, punaista.
Eikö ole?
<laughs> En minä muista, että niitä olisi ollutkaan.
Heippa! Pepi! Sano heippa! สวัสดีค่ะ กลับมาบ้านแล้วหิวมากเลยบี หลังจากที่พาเปปิไปเดิน ก็เลยกลับบ้านมาดีกว่า มากิน จริงๆไม่ยากเขาอยากจะให้กินข้าวด้วยแหละพูดถึงอะก็คงจะกินเป็นแบบอะไรนะ พวกซุปพวกอะไรอย่างเงี้ยแบบของฝรั่งอะคือเราก็ไม่ถนัดอะเนาะบีก็ถ้างั้นอะฉันขอตัวแล้วกัน เดี๋ยวจะไปตำส้มตำกินก็บอกเขาว่าจะมาตำแตงกินเขาก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่าตำแตงคืออะไร <laughs> เขาก็ยังจะคิดอยู่ตำแตงก็คือ kurkkusalat ก็คือสลัดแตงบีบอกไม่ใช่มันต้องใส่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยโอเคบีก็เลยกลับมาบ้านตอนนี้กำลังต้ม ขนมจีนอยู่นะคะขนมจีนหนึ่งก้อน เดี๋ยวบีจะตำแตงกุ้งสดนะคะแล้วแต่ว่าบีมีแตงไม่เยอะบีก็เลยใส่ retiisi retiisi ในภาษาฟินก็คือ ในภาษาฟินแล้วก็ภาษาอังกฤษมันก็คืออย่างที่ทุกคนรู้กันก็คือradish นะคะก็คือลูกไอหัวแดงๆนั่นแหละ ลูกนี้คือมันใหญ่มากเลยครั้งนี้สามีบีไปซื้อมาคือแบบบีเห็นตั้งอยู่บนโต๊ะเขารู้ว่าบีชอบกินเขาก็จะซื้อมาให้คือหัวเบ้อเร่อเลยค่ะคราวนี้คือหัวใหญ่จนบีต้องใช้แบบมีดสับอะเพื่อที่จะตำนี่เดี๋ยวมาให้ดูเลยดีกว่า เนี่ยค่ะบีก็เลยสับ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 แบบนี้ สับสับสับนี้แล้วก็ใส่แตงนิดนึง นะคะโอเคไอ้นั่นเดือดแล้วเดี๋ยว ไปกินกันเลยบีขอ ตำแป๊บนึงเดี๋ยวจะไปกินกัน มาค่ะเสร็จละเสร็จละเสร็จละ คือมันเผ็ดแล้วก็อร่อยมาก คิดว่านะ อ่ะแล้วทำไมกล้องไปอยู่สูงอย่างนั้นนะ เอาลงมานิดหนึ่งโอเค เราก็จะมีเครื่องเคียงก็จะเป็นอันนี้เพื่อนบีซื้อมาจากไอ้นี่นะคะจากเอสปาเนียเอสปาเนียในภาษาฟินนะคะ สเปนนะคะจากสเปน อันนี้ เดี๋ยวมาแกะชิมกันเลยอันนี้ บียังไม่ได้ชิมเลย มันก็จะเป็นแบบไส้กรอกเงี้ยค่ะ อันนี้เขาจะหมักไว้แบบหลายๆปีค่ะ ส่วนมากเขาก็จะกินกับพวกไวน์พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ ไหนลองชิมดูซิ ว่ามันจะโอหรือเปล่าจริงๆมันต้องแกะไอ้นี่ออกด้วยหรือว่าครั้งนี้มันไม่มีอ่ะอันนี้ไง มันจะเป็นคล้ายๆแบบ ไส้มันหรือเปล่าอะที่เขาเอามาทำเพื่อที่จะให้มันอยู่เหมือนไส้กรอกบ้านเราอะค่ะ อ๋อมันเป็นของธรรมชาติก็เลยไม่ต้องไอ้นี่ เหมือนได้ยินเหมือนเสียงเพื่อนบ้าน มันเป็นจากธรรมชาติค่ะก็เลยไม่ต้อง แกะทิ้ง อร่อยค่ะ เครื่องดื่มของบีก็จะเป็น อันนี้ไม่ใช่เบียร์นะคะ <laughs> อันนี้มันเป็น อ๋อมันเป็นแค่มันอาจจะมีกลิ่นเบียร์แต่ว่ามันไม่ใช่เบียร์นะคะมันเป็น เนี่ยค่ะ ginger อะไรอะ ginger อะไรมันเป็น ในภาษาฟิน inkivääri inkivääri ก็คือขิงนั่นเองน้ำขิงนะคะแต่ว่ามันอาจจะมีกลิ่นอายของแบบเบียร์อะไรเงี้ยไหนบีลองชิมดูก่อนบีไม่เคยชิมกัน สามีนางซื้อมาไว้ให้ อุ้ยโอ้โอ้ยไม่ใช่ ค่ะ มันเบียนดีๆนี่เองอ่ะ เฮ้ย เบียร์ชัดๆเลยเพราะบีไม่เป็นคนดื่มเบียร์นะคะอุ้ยมาเลยค่ะส้มตำ นี่นะคะกุ้งสด อร่อยมากเลยแดดร้อนมากเลย บีอยากจะให้ดูเบื้องหลังมากเลย ตรงนี้ตรงระเบียงบ้านเนี่ยค่ะมันโล่งใช่ปะคะ มันต้องมีแบบพวกผ้าม่านพวกอะไรอย่างเงี้ยมาปิดที่มันเป็นแบบคล้ายๆแบบเป็นคล้ายมูลี่อะค่ะแต่ว่ามัน สีมันจะเข้มกว่านั้นเขายังไม่มาติด บีเอากล่องกระดาษอะ ไปวาง ไปปิดเพราะว่าแดดสุดๆข้างในบ้านก็ร้อนข้างนอกก็ร้อน อร่อยมากเลย กัดทีนี้แบบน้ำกระเด็นอะ กล้องมันไกลไปไหมอะมาค่ะมาใกล้ๆจะได้เห็นตัวกุ้งชัดๆ <laughs> โอ้ยร้อน ข้างบนบ้านบีเนี่ยตอนนี้37องศาตรงเนี้ยนะคะตรงเนี้ย แต่ข้างในบ้านอะประมาณ30ส้มบีไปไหนอะ ส้มอยู่ข้างในบ้าน เยอะมากเลยอะถามว่าหมดไหมตอบเลยว่าไม่หมด เก็บไว้กินตอนดึกๆอีกทีนึง ตอนนี้6 โมงเย็นค่ะ เผ็ดมากเลยอะ เผ็ด ตอนแรกบีกะจะไปเก็บผักกูดแล้วคราวเนี้ยแม่ย่าโทรมาบอกว่าปวดฟันมากมาดูฟันให้หน่อย ก็เลยไปดูให้ ก็เลยไม่ได้ไปเก็บผักกูด แล้วก็จะไปเก็บอีกผักนึงเอามา ทำแกงส้มค่ะที่บีให้ดูไปก่อนแล้วนะ ร้อนจนแสบตัว แต่ห้ามบ่นห้ามบ่น เมื่อเช้า คนไข้มาทำฟัน เธอทำไมมันร้อนอย่างนี้ ก่อนหน้านี้ก็บอกเออร้อนหน้าร้อน เมื่อไหร่จะมีนะเมื่อไหร่หน้าร้อนจะมาถึงสักทีพอมาถึงปุ๊บบ่นบลอดบ่นบลอด อร่อย อร่อยมากเลย หิวด้วย บีขอไปเอาส้อมแป๊บนึงค่ะ โอ้ยเผ็ด เผ็ด บีชอบกินตำ ส้มตำหรือตำแตงหรือตำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องเป็นพริกแห้งนะคะใครกินพริกแห้งเหมือนบีบ้างกินพริกสดทีไรแบบจะตายคือแบบมันรู้สึกแบบแสบบีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันบีว่าพริกแห้งมันหอมกว่า พริกสดมันแสบ เหมือนกระแสบเข้าไปในสวงเลยอะ โอ้โหเผ็ด กุ้งเยอะมาก หวังว่าบีจะไม่ลงคลิปนี้ดึกเกินไปนะ บีกินเสร็จแล้วจะรีบตัดต่อ แล้วก็รีบลงเพราะว่าเดี๋ยวเมืองไทยว่า ลงดึกตอนนี้ที่ฟินแลนด์ 16:10 น.นะคะร้อนมากเลย พระอาทิตย์ขึ้นตอนตี 4อะค่ะแล้วก็ตกตอนนี้ตกประมาณ5 ทุ่ม อีกหน่อยพระอาทิตย์จะตกเที่ยงคืน แล้วก็อีกหน่อยจะไม่มี ตอนกลางคืนเลย เผ็ดมาก อร่อยมาก หวานมากเลย แล้วแต่ก็ไม่แน่เบียร์อาจจะกินหมด คือที่ไม่หมดก็คือมะเขือเทศ สุดๆ อ๋อ นี่ไง แกะอย่างงี้ ฟึบ เดี๋ยวชิมซิ ไม่กลิ่นเบียร์เลยด้วย บีคงกินไม่ได้ บีเคยพยายามที่จะกินเบียร์หลายครั้งมาก แต่กินไม่ได้อะ รู้สึกว่ากลิ่นมันแบบ กลิ่นมันแปลกๆอะ มันขม แต่ถ้าเป็นไวน์ ถ้าเป็นอะไรเงี้ย โอเคเลย เผ็ด อร่อยอะ เผ็ดแต่อร่อยอะ ไปแล้วค่ะ ถ้างั้นน่ะ โอ้ย ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปน้องที่ขอ ให้แนะนำตัวเป็นภาษาฟินนะคะ เดี๋ยวพี่บีทำให้คลิปหน้านะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ